สุขสวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่าน สำหรับในตอนนี้แกะดำคัมภีร์ชีวิต จะเล่า เรื่องประสบการณ์ ของตนเอง ให้ฟัง เกี่ยวกับเรื่องของ โลกหลังความตาย แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเล่าเรื่องวิญญาณนะ โลกหลังความตายที่เกี่ยวข้องกับ ภวังค์ ก็คือมันเป็นโลกกึ่ง หลับกึ่งตื่น คือจะบอกว่าหลับก็ไม่ใช่ จะบอกว่าตื่นก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันลืมตาไม่ได้ ถ้าบอกว่าหลับก็ได้ยินเสียงคนทั้งหมดเลย ได้ยินคนหมดใครไปใครมาได้ยินหมดเลย แต่ลืมตาไม่ขึ้น อันเนี้ยแกะดำเรียกว่าโลกหลังความตาย ไม่ได้พูดถึง โลกวิญญาณนะ พูดถึงสภาพร่างกายอยู่นี่แหละ แต่ลืมตาไม่ขึ้น ถามว่าคนตาย เป็นแบบนี้กันทุกคนหรือเปล่า คนป่วย จะเป็นแบบนี้ คนป่วย หรือคนที่นอนหลับตายไปเลย จะเป็นแบบนี้ ส่วน คนที่เป็น อุบัติเหตุ หรือตายโหงเนี่ยไม่เป็น จะเป็นเฉพาะคนนอนหลับตายไปเลย กับคนป่วยตาย อันนี้เป็น ทุกคนหรือเปล่าก็ไม่รู้สินะ แต่เท่าที่รู้คือ ตามที่แกะดำ เคย เข้าไปช่วย หมายถึงว่ามีคนโทรมาแจ้งว่าอยู่ใน ICU อย่างเงี้ยนะ หรือ อยู่ใน เครื่องช่วยหายใจอะไรที่หลายๆครั้งก็ถึงขั้น เอาศพกลับบ้านแล้วก็มีนะ เหล่านี้ ทำไมแกะดำถึงได้รู้เรื่องนี้ เอาจริงๆก็ไม่รู้ละท่านผู้ฟัง แต่ว่าบังเอิญ มีครั้งหนึ่ง ถือว่าเป็นครั้งแรก ครั้งแรกก็คือ แกะดำนั้น รับขันนิมนต์ รับขันนิมนต์โดยที่ ตัวเองเนี่ย ไม่รู้มาก่อน ว่า เขามาให้ช่วยคนตาย คือเราก็รับขันน่ะเขาบอกขันเพราะเขาไม่ได้บอกเราไง ไม่ได้บอกว่า คนน่ะที่อยู่ในชื่อเนี้ย ตายแล้วหมอกำลัง เอาศพกลับบ้านว่ายังไงซะไป เอาศพกลับบ้าน แต่ว่าเขาเนี่ย น่าจะมาลองพระใหม่มั้ง ก็มาแต่งกันห้าบอกว่า อยากให้ช่วยคนป่วยหน่อยหลับแล้วไม่ฟื้นว่าอย่างนั้น นั่นคือครั้งแรกที่แกะดำ ไปรู้ไปเห็นเรื่องเหล่านี้ ขณะนั้นแกะดำจะไม่เล่าชื่อว่าครูบาอาจารย์ท่านใดเป็นคนบอกวิธี แกะดำก็ได้ยิน เสียงหนึ่ง ไม่ใช่กระซิบเลยนะท่านผู้ฟัง เสียงเลยเสียงดังเนี่ยดัง ดังขึ้นมาเหมือนมีใครสักคนหนึ่งพูดอยู่ข้างหลังเราเนี่ย พอเขาพูดมาเสร็จเราก็พูดต่อเลยว่าอ๋อไม่เป็นไรหรอกว่าอย่างนั้นเขาพูดมาว่าไม่เป็นไรหรอกเราก็พูดต่อไปไม่เป็นไรหรอก ให้ทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ เรียบร้อยไอ้พวกนั้นเขาก็รู้ดิว่าคนนั้นตายแล้วพี่น้องเขาตายแล้วเขาก็มองหน้ากัน มองหน้ากันแบบไม่เชื่อแหละ ลูกหลานเขานั่นแหละเขามาจากโรงพยาบาล แต่นี่เราไม่รู้อยู่คนเดียวคนอื่นรู้หมดแหละ เขาก็กลับไปทำตามนั้น เขากราบลากลับไป ในคืนนั้นที่แกะดำรับขันเขาเรียบร้อยก็เอาขันห้านั้นนะ วางไว้บนหัวนอน ก็ปฏิบัติกิจของตัวเองปกติเข้ากรรมฐาน โดยส่วนใหญ่กรรมฐานของแกะดำจะเป็นสี่อิริยาบถ แล้วก็แน่นอนที่สุดเวลารับขันจะต้องนั่งมองเทียน ไม่เรียกว่าเพ่งกสิณนะท่านผู้ฟังนั่งมองเทียน มองไปมองมามองมามองไปคือมองไปมองมาเนี่ยถ้ามองโดยลำพังก็ไม่เท่าไหร่แต่บังเอิญว่าเรา มองเทียนไปเราก็มีคนสอนเราไปว่าตอนนี้ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้มองดูซิตรงนั้นตรงนี้มันก็เลยกลายไปเห็นคุณยายคนหนึ่ง เดินก้มหน้าอยู่ เราก็มองเห็นเอ้าทำไมคุณยายคนนี้มาอยู่ในไฟเทียนเรา เราก็ ทำไมเดินก้มหน้าแกเป็นคนผอมๆหน้าก้มหน้าเหมือนเศร้าหมองเหมือนโกรธใครเหมือนคนแก่งอน เราได้ถามว่าคุณยาย ไม่มาเดินอยู่นอกหมู่บ้านบ้านอยู่ไหนล่ะคุณยาย แกก็ไม่พูดแกก้มหน้าเหมือนแกโกรธใคร เราก็เลยถามอีกว่าคุณยาย คุณยายโกรธใครคุณยายเห็นอาตมาไหม เพราะตอนนั้นเราเป็นพระเนาะ คุณยายนั้นก็ มองมาที่เรา เงยหน้าขึ้นจากก้มหน้าเงยหน้าขึ้นแล้วมองมาที่เรา แล้วก็หายไปเลย หายไปต่อหน้านั่นแหละ แปลกดีแล้วที่สำคัญคือเทียนนั้นดับเลย เทียนเล่มนั้นดับวุบเลย แปลกดี มันไม่ใช่แค่เทียนดับท่านผู้ฟัง ไฟฟ้าก็ดับ ดับวุบวุบเป็นไฟตกแล้วก็กลับมาติดใหม่ นั่นคือในคืนนั้น ก็แล้วไปประมาณสัก5 ทุ่ม 6 ทุ่ม ก็แล้วไปเอ๊ะแปลกดีเทียนนี่มันสามารถมองเห็นเหมือนทีวีเลยอะเทียนเล่มหนึ่งที่เราจุดน่ะ มันเหมือนจอทีวีเลย นี่คือประสบการณ์ของแกะดำคัมภีร์ชีวิตที่นั่งมองเทียน ถ้าท่านใดดูเทียนที่แกะดำให้ทัศนะให้ข้อแนะนำไปให้รู้ว่าถ้าท่านปฏิบัติแล้วเนี่ยมันจะเห็นแบบนั้น เรื่องราวอะไรก็ช่างมันจะปรากฏอยู่ในเทียนนั้นมันเหมือนลูกแก้วอย่างไงอย่างนั้นเลยนี่คือประสบการณ์จริงๆของแกะดำ ในวันรุ่งขึ้นตอนเช้าประมาณสัก8 โมงกว่าๆมีรถกระบะมาจอด 3-4 คันพร้อมกับหมอนเสื่อผ้าห่ม ของมาถวายพระเต็มไปหมดโอ้ดีใจมากเราเป็นเทพเจ้าไปเลยคือญาติพี่น้องของคนตายนะเข้ามา คือ คนที่อยู่รอบๆเขาก็ไม่เล่าให้เราฟังหรอกเขาก็พูด เขาคิดเขาก็ยังอยากจะรู้ว่าเราจะเป็นยังไง ปรากฏว่าเขาขึ้นมากราบโอ้พากันบอกโอ้ยฟื้นจริงๆฟื้นจริงๆเหมือนหลวงปู่ว่าอะไรว่าอย่างนั้นเราก็ยังไม่แก่มาเรียกเราหลวงปู่ เหมือนหลวงปู่ว่าเลยฟื้นมาขอกินนมแล้วก็บอกมีพระองค์เล็กๆไปทักไปบอกให้กลับว่าอย่างนั้น ตอนเนี้ย เขาอยากจะเจอคนตายเนี่ยฟื้นขึ้นมาแล้วอยากจะเจอหน้าพระองค์นั้นก็เลยมาขอนิมนต์ต่อว่าอย่างนั้นท่านผู้ฟัง ก็เลยกลายเป็นว่าแกะดำไปช่วยคนตายให้ฟื้นทั้งที่หมอเนี่ยบอกว่าตายแล้ว นะแล้วก็เอากลับมาบ้านแล้วจัดเต็นท์จัดอะไรแหละนี่คือ ประสบการณ์ที่ โดยตรงของแกะดำคัมภีร์ชีวิตก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรแต่แกะดำเองเนี่ยเรียกว่าบังเอิญ แต่ว่าบังเอิญไหมทำไมมันบ่อยจังเพราะว่าในหลายๆครั้ง แกะดำก็จะใช้หลักวิธีนี้เหมือนเดิมเวลามีคนโทรศัพท์มาบอกว่านี่ อาจจะเป็นนู่นเป็นนี่ให้ตรวจดูหน่อยหรือให้ช่วยหน่อยถ้าบอกให้ตรวจนี่แกะดำจะปฏิเสธ ถ้าบอกว่าให้ช่วยก็บอกเลย ก็จะดูให้ ก็ มันก็ซ้ำๆหลายๆครั้งก็จะเป็นแบบเดียวกันหมดฉะนั้นแกะดำถึงบอกว่า ท่านที่นั่งมองเทียนน่ะ โดยหลักแบบ เป็นหลักอะไรล่ะทฤษฎี มันก็จะเป็นแค่นั้นแหละแบบบอกเล่าแค่นั้นแหละ แต่ถ้าผลของปฏิบัติเป็นแบบที่เล่านี้ ดังนั้นถ้าท่านใด อยากศึกษาจริงๆว่ามองเทียนมันมีอานุภาพขนาดไหนแกะดำเล่าให้ฟังแล้วเนี่ยคือประสิทธิผลเลยไม่ใช่ประสิทธิภาพมันเห็นผลอย่างนี้ แต่จะเห็นผลทุกคนหรือเปล่าไม่รู้แต่แกะดำเห็นผลแบบนี้ ใช่ มันเลยเป็นที่มาให้แกะดำรู้จัก ความตายก่อนตายว่าอ๋อ คนที่ป่วยตายเนี่ยเขาจะยังไม่ได้ไปไกลร่างกายเขา เขาจะอยู่ในภวังค์ เป็นครึ่งหลับครึ่งตื่นแม้ร่างกายจะเย็นแล้วนะ ถ้าร่างกายนั้น มีพลังงานของวิญญาณเขาเข้าไปด้วยมันก็จะสามารถฟื้นได้ คือเย็นเนี่ยคือธาตุประดับไง ธาตุลมธาตุไฟดับร่างกายก็เย็นแต่ถ้าพลังงานเป็นธาตุลมกับธาตุไฟอยู่แล้ว เมื่อเข้าไปได้ก็จะกลับฟื้นขึ้นมาได้ นี่คือความตายโลกหลังความตายเรื่องความตาย ที่แกะดำรู้จากประสบการณ์ของตัวเอง นั่นคือเหตุผลที่แกะดำ เลยเข้าใจเรื่องนี้ไม่ใช่ไปฟังใครเข้ามาแล้วก็ยืนยันกับท่านผู้ฟังเลยว่าเทียนที่พวกท่านนั่งมอง มันช่วยคนได้